ในปี สองพันสิบสาม ดวงอาทิตย์เกิดพายุรุนแรง กลายเป็นเตาไมโครเวฟขนาดยักษ์ย้าย พายุพุ่งสู่โลกทำลายทุกสิ่ง เมื่อถึงกลางวันทุกอย่างจะสุกถึงกระดูก ไม่ว่าจะในบ้านหรือรถยนต์ก็ตายหมด นั่นคือหลักการของเตาไมโครเวฟ แม็กกี้โชคดีที่รู้เรื่องนี้ เขาปล้นเครื่องบิน F ลำหนึ่ง กัปตันบินฝ่าความมืด หลังจากต่อสู้กับอันตรายนับไม่ถ้วนการตัดสินใจว่าใครรอดหรือตายบนเครื่อง ทุกคนต้องลงคะแนนกัน นาธานเคยอยู่ในแก๊งอาชญากร จึงถูกทุกคนโหวตให้ขังใต้ท้องเครื่อง เครื่องบินตอนนี้เติมเชื้อเพลิงที่รันเวย์ใน阿拉สกา ช่างซ่อมกระจกเครื่องบินชั่วคราวเสร็จแล้ว ชายชราต้องการไล่นาธานออก จากเครื่องบิน ทุกคนต้องโหวตเรื่องชีวิตของนาธาน อีกครั้งชายชราและหลายคนยืนยันทิ้งนาธาน แม็กกี้จึงออกเสียง เครื่องบินหนีดวงอาทิตย์ตลอดไปไม่ได้ สิ่งสำคัญคือต้องหาที่หลบภัยของเนโต นาธานผู้กล้าหาญช่วยเครื่องบินสองครั้ง ในอนาคตหากอันตรายเขาจะมีประโยชน์ การโหวตจึงยอมรับให้นาธาน ขึ้นเครื่องบินและบินต่อไป นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ อาหารสดทั้งหมดเสียรสชาติไปหมด แสงอาทิตย์ทำลายสารอาหารไปจนหมด แปลว่าเหลือแค่อาหารกระป๋องที่กินได้ อีกไม่นานพวกเขาจะอดตาย ทันใดนั้นเครื่องบินเกิดการสั่นสะเทือน ลิซ่าวิ่งเข้าไปในห้องนักบินอย่างเร็ว พบว่านักบินหัวเราะอย่างลึกลับ ดูเหมือนเขาจะเพ้อ ลิซ่ารีบออกไปเรียกนาธานเข้ามา ทั้งสองคว้าตัวนักบินลากออกไป เหมือนการบินต่อเนื่องสองวันทำให้เขาหลอน นักบินต้องได้พักผ่อน ตอนนั้นชายชราได้ยินเสียงวิทยุ วิทยุรายงานเป็นภาษายูเครน โชคดีที่แม่ของเด็กป่วยรู้ภาษานี้ พบว่าคนในวิทยุมาจากสถานีอวกาศ แจ้งว่าเหลือแค่ฐานนาโต้ใต้ทะเลที่ปลอดภัย กำลังคุยกันอยู่ทุกคนพบว่านักบินหายตัวไป ช่างเครื่องเปิดประตูพบเขาหมดสติ นักบินอ่อนล้าจากแผลที่ติดเชื้อ ตอนนี้ต้องผ่าตัดเพื่อช่วยเขา การลงจอดทั้งหมดขึ้นอยู่กับลิซ่า เธอเรียกช่างเครื่องมาดูวิดีโอสอนลงจอด แต่ลงจอดอาจทำได้ ส่วนขึ้นบินนั้นเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามต้องช่วยนักบินให้ได้ เครื่องบินเตรียมลงจอดแล้ว ช่างเครื่องดูวิดีโอและทำตาม แต่ใกล้พื้นดินกลับเจอสิ่งกีดขวาง ลิซ่ากลับรถอย่างรวดเร็วไปเลนที่สั้นกว่า ทันใดนั้นเครื่องยนต์หนึ่งหยุดทำงาน ผู้โดยสารทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความตายอีกครั้ง เครื่องบินโคลงเคลงสั่นไหวไปมา แต่หนังยังไม่จบทุกคนจึงรอดชีวิต แน่นอนว่าวิดีโอ YouTube ช่วยชีวิตทุกคนไว้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือพากัปตันไปผ่าตัด แม็ก เอ ไอ จะไปหาอาหาร ส่วนช่างเครื่องต้องหาสาเหตุที่เครื่องยนต์เสีย นักวิทยาศาสตร์นึกขึ้นได้ เครื่องยนต์ไม่เสียแต่เชื้อเพลิงมีปัญหา เชื้อเพลิงจากอินทรีย์ถูกแสงแดดทำลาย ก็จะเสียเหมือนอาหาร ไม่มีเชื้อเพลิงแล้วจะบินขึ้นได้อย่างไร พวกเขามีเวลาแค่สองชั่วโมงหาเชื้อเพลิงดีๆและต้องช่วยกัปตันให้รอด ฟื้นขึ้นมาก่อนเวลา ตอนนี้มีชายท้องถิ่นคนหนึ่ง รู้ว่ามีคลังน้ำมันใต้แม่น้ำใกล้ๆทันทีที่กลุ่มหนึ่งไปหาน้ำมัน อีกกลุ่มไปหาที่ตั้งหลุมหลบภัยของนาโต อย่างรวดเร็วช่างเครื่องพบสถานีสูบเชื้อเพลิง กลุ่มผู้หญิงรับผิดชอบช่วยกัปตัน ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเห็นศพเต็มไปหมด ทุกคนต้องย้ายศพเพื่อเปิดทางช่วยเหลือ กัปตันกลุ่มของแม็กกี้ไปที่ห้องประชุมนาโต พยายามหาเบาะแสของหลุมหลบภัย ชายชราพบกล้องที่มีเสียงเคลื่อนไหว รีบลงไปตรวจสอบที่ห้องรักษาความปลอดภัย แม็กกี้และเนธาน มีเอกสารเหลือหกชิ้นเป็นเบาะแส ระหว่างคุยกันแม็กกี้แกล้งเกินไป เนธานน้อยใจตบหน้าแม็กกี้ ความโกรธก็ปะทุขึ้นมา ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือด แม็กกี้คว้าไม้ตีแรงเกินไป ทำให้นาธานล้มลงกับพื้น ฝั่งชายชราบันทึกเสียงจากการประชุมนาโต้ได้ แล้วบอกที่อยู่ให้แม็กกี้รู้ แม็กกี้ปิดบังเรื่องนี้พาชายชรากลับ ตอนนี้เหลือเวลาแค่สามสิบ นาที ทีมช่างได้น้ำมันกลับมาแล้ว แต่ลิซาหายไปไม่รู้อยู่ไหน พบว่าเธอกลับไปร้องไห้ที่บ้าน สามีเธอเพิ่งเสียเธอไม่อยากมีชีวิต โชคดีที่ช่างมาพบตัวเธอ จูบกันครั้งหนึ่งลิซาอยากมีชีวิตต่อ ทีมหมอช่วยกัปตันเครื่องบินได้แล้ว ฟื้นขึ้นมาแต่ยังอ่อนแอเกินบิน เนธานฟื้นแล้วกำลังลุกขึ้นมา ฝั่งลิซากลับมาถึงห้องโดยสารแล้ว เครื่องบินเตรียมพร้อมขึ้นบินทันที ไม่เห็นเนธานทุกคนวุ่นวายกันหมด แต่พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นรอไม่ได้แล้ว ตอนขึ้นบินเนธานขับรถกลับมาทัน ทุกคนลงคะแนนให้แม็กกี้ไปห้องเทคนิค จากคำพูดของชายชราซ่าทราบตำแหน่งของเขื่อนที่มีห้องหลบภัยอยู่ แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเครื่องบินลงจอด พวกเขามีเวลาแค่ สามสิบ นาทีไป สิบห้า กม ถึงห้องหลบภัย ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น ยิ่งกว่านั้นเชื้อเพลิงก็พอแค่บินไปถึง หมายความว่าพวกเขาไม่มีโอกาสครั้งที่สอง แม่คนหนึ่งเพื่อหาเงินรักษาลูกได้ขายไตของตัวเองไป เธอรู้ว่าไม่มีแรงแบกลูกไปถึงห้องหลบภัย จึงมาขอนาธานช่วยแบกลูกให้ไปทัน ในขณะเดียวกันชายชราก็มาสารภาพที่ทิ้งนาธาน ไปในอดีตเขาบอกว่าตัวเองสมควรถูกลงโทษเช่นกัน แต่นาธานใจกว้างให้อภัยและคืนดีกับชายชรา นาธานยังให้อภัยแม้กระทั่งมักไก่ แต่ชายชราที่ได้รับการอภัยจากนาธาน กลับยืนยันจะล่ามโซ่มักไก่ไว้ ไม่นานเครื่องบินใกล้ถึงจุดลงจอด เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัย ทุกคนรีบออกมาเพื่อหา รถที่สามารถสตาร์ทได้ โชคดีที่มีรถสองคันทุกคนรีบออกเดินทาง ขับไปได้ไม่นาน จู่ๆนาธานเกิดอาการมึนงงจนรถชนขอบทาง รถพังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่มีเวลาทุกคนต้องรีบเดินเท้ารถของลิซ่าไปก่อน พอเข้าไปถึงประตูห้องหลบภัยประตูปิดลง ยิ่งกว่านั้นต้องมีคนกดปุ่มค้างไว้ ถึงจะเปิดประตูได้ ในตอนนี้เองแม็กกี้อยากอยู่ต่อเพื่อกดปุ่มรอกลุ่มของนาธาน เขาต้องการไถ่บาปด้วยการช่วย แต่ลิซ่าที่ไร้กาจล็อกมือของมาร์คไว้ ล่ามไว้กับเสา มาร์คได้แต่ตะโกนด่าลิซ่าด้วยความโกรธ ลิซ่าพากัปตันและกลุ่มคนเข้าไปในเขื่อน พวกเขาเดินถึงประตูอุโมงค์อย่างรวดเร็ว มาร์คที่อยู่อีกฝั่งรอรถของนาธาน แต่ไม่รู้ว่ารถของกลุ่มนาธานเสียแล้ว พวกเขาต้องเดินเท้าไปที่เขื่อนทางอื่น ตอนนี้เหลือเวลาแค่สามนาทีก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ดิ้นรนสุดชีวิตแต่เอื้อมไม่ถึงกุญแจ ใช้หินทุบก็ไม่สามารถตัดกุญแจมือได้ ทางด้านนี้ลิซ่าวิ่งไปรับกลุ่มคนที่เดินเท้ามา ทุกคนเข้าไปในอุโมงค์ได้สำเร็จ เหลือเพียงแม็กกี้ที่ต้องเผชิญแสงอาทิตย์ นี่คือใจความของภาพยนตร์ ไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินชีวิตผู้อื่น การที่ลิซ่าตัดสินชีวิตแม็กกี้ช่างเลวร้าย ชายชราได้รับการให้อภัย แต่กลับไม่ให้อภัยแม็กกี้ นาโต้พาพวกเขาเข้าไปในอุโมงค์ บางทีลิซ่าและชายชราอาจต้องชดใช้ในภาคต่อ